ก็ ได้ยิน ครับในโครงการแสงปาฏิหาริย์สู่ชีวิตในครั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากที่ทุกท่านก็คงจะพอทราบว่าโรงพยาบาลเด็กนะฮะหรือสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนี่ยมีผู้ป่วยเด็กมารับการรักษาเยอะมากนะครับก็โดยเฉลี่ยเนี่ย ผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลเด็กปีหนึ่งนี่ 290,000 นะครับผู้ป่วยในเนี่ย 13,000 แต่ว่าใน 13,000 ที่เป็นผู้ป่วยในเนี่ยเป็นคนไข้ศัลยกรรมเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็มีที่จะต้องผ่าตัดเนี่ย 1,700 รายนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กที่คลอดจากทุก ภูมิภาคของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของแขนขาพิการหรืออวัยวะพิการซึ่งการดูแลรักษาตรงนี้เนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เป็นอย่างดีนะฮะซึ่งก็จะเป็นในส่วนของศัลยกรรมซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ผลก็จะเรียนทุกท่านว่ามีอะไรบ้างนะฮะเด็กที่ส่งเข้ามาเนี่ยเนื่องจากจะต้องมีการใช้ห้องผ่าตัดที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีสูงนะฮะที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายแพงมากต่อรายเนี่ยนะครับก็เป็นนับแสนบาทขึ้นไปแล้วที่สำคัญคือเด็กๆที่เป็นเนี่ยส่วนใหญ่ 90% ที่เป็นทารกแรกเกิดเพราะฉะนั้นหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยกว่าจะเลี้ยงในตู้อบนะครับกว่าจะโตเนี่ยก็ 3-6 เดือนเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายนี้จะเป็นหลักแสนก็วันนี้ทางสถาบันสุขภาพเด็กนี่ก็ ดีใจนะครับและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คุณเบลล่าเนี่ยมาช่วยนะครับระดมทุนในครั้งนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
คุณหมอผ่าตัดเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้
ค่ะ
ขาดแคลนยังไงบ้าง
สำหรับโครงการแสงแห่งความหวังผ่าตัดปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่เป็นโครงการแรกนะคะที่พวกเราชาวศัลยกรรมเนี่ยมาร่วมกับกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็มาร่วมจัดหาทุนในโอกาสอันดีที่โรงพยาบาลครบ 70 ปีที่จะปรับปรุงห้องผ่าตัดทีนี้สำหรับคนไข้ที่ท่านผอ.ได้พูดถึงนะคะก็คือส่วนใหญ่ 80-90% เนี่ยเป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดก็คือแทนที่จะเกิดมาครบ 32 อย่างที่พวกเราคุยกันเนี่ยนะคะน้องก็อาจจะมีลำไส้อุดตันไม่มีรูทวารหรือไส้เลื่อนกระบังลมหรือผนังหน้าท้องไม่ปิดมีลำไส้ออกมาข้างนอกซึ่งอันนี้มันไม่ได้แค่กระทบกับตัวผู้ป่วยอย่างเดียวมันกระทบกับครอบครัวที่เขาคุณพ่อคุณแม่ตั้งความหวังว่าจะมีลูกที่สมบูรณ์ถูกไหมคะทีนี้หน้าที่ของพวกเราชาวศัลยกรรมเนี่ยก็คือผ่าตัดแก้ไขเพื่อให้เขา ปกติหรือใกล้เคียงปกติที่สุดเพื่อสร้างปาฏิหาริย์คืนสู่ครอบครัว
อ่ะอย่างเบลนะส่วนเราเป็นตัวแทนของโครงการนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับเลือก
ค่ะก็ เป็นตัวแทนค่ะที่จะมาบอกถึงโครงการนี้นะคะแสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่ค่ะของกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กก็ สำหรับคนทั่วไปอาจจะไม่ทราบว่าความจริงแล้วมีเด็กทารกหรือเด็กแรกเกิดที่เกิดมาผิดปกติแล้วต้องการการผ่าตัดเยอะมากๆหลักเป็นพันรายต่อปีนะคะแล้วก็ เพียงแค่ศัลยแพทย์อย่างเดียวไม่เพียงพอยังต้องใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆนะคะคำว่าแสงแห่งความหวังในที่นี้ก็คือเหมือนแสงไฟในห้องผ่าตัดอะค่ะพอมันถูกเปิดปุ๊บแปลว่าชีวิตของเด็กคนหนึ่งก็คืออาจจะแบบเขาเรียกว่ามีอนาคตที่สดใสขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันในโครงการนี้กันเยอะๆค่ะ
พอได้รู้ข้อมูลว่าแบบว่า1,000 รายต่อปีตกใจ
ตกใจค่ะคือ เราเชื่อว่าคนทั่วไปอาจจะไม่ทราบว่าโหแบบจำนวนเท่านี้เลยแล้วก็ที่สำคัญโรงพยาบาลเด็กเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเดียวในประเทศไทยด้วย
อย่างพอเบลมารับเป็นตัวแทนของโครงการแล้วเรามีจุดประสงค์หรือว่ามีความตั้งใจยังไงบ้างที่จะส่งเสริมให้มันประสบความสำเร็จ
ก็อยากจะประชาสัมพันธ์โครงการนี้ออกไปให้ทุกคนแบบได้ทราบโดยทั่วกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนับสนุนกันเยอะๆด้วยค่ะ
ว่ามันจะเป็นโอกาสแค่น้องๆยังไง หรือว่าแบบมีชีวิต
คือแปลว่าเป็นการเหมือนให้ชีวิตใหม่กับน้องๆแล้วก็ให้กับครอบครัวด้วยอะค่ะคือเด็กก็คืออนาคตของชาติคือถ้าเราสามารถทำให้เด็กมีสุขภาพที่ดีหรือว่ามีความพร้อมในการแบบเติบโตมาเขาก็ได้ทำตามความฝันแล้วก็เป็นอนาคตของประเทศเราด้วยค่ะ
อยากให้ท่านผอ.ฝากเชิญชวนใครสนใจที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งบริจาคต้องยังไงบ้าง
ครับก็หลังจากการเปิดตัว brand ambassador คุณเบลล่าในวันนี้แล้วนะครับทางกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กก็อยากจะขอเชิญชวน ทุกคนนะครับทุกท่านที่ใส่ใจห่วงใยในสุขภาพของเด็กซึ่งเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับถ้าเด็กพิการแต่กำเนิดเนี่ยแล้วก็ได้รับการผ่าตัดและดูแลเป็นอย่างดีสิ่งที่คาดหวังคือก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตของประเทศชาติต่อไปขอบคุณครับ
คลอดออกมาน้องก็จะมีแก้มข้างโย้มาข้างหนึ่งค่ะหมอบอกว่าเป็นเกี่ยวกับต่อมน้ำเหลืองทำงานผิดปกติค่ะ
ซาวเจอก้อนเนื้อ ที่ก้นของน้องอะค่ะ น้องหนักแค่1.6 โล แต่ก้อนเนื้อหนัก2 กิโลค่ะก้อนเนื้อตัวนั้นนะคะแย่งเลือด น้องไม่มีสารอาหารนะคะอยู่ในท้อง
เป็นโรคลำไส้ไม่มีปมประสาทค่ะก็คือขับถ่ายเองไม่ได้ ลูกเราอายุ1 เดือนเองอ่ะมันจะต้องผ่าตัดแล้วหรอ แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะมีแผลเป็นไหมแล้วการใช้ชีวิตเขาในอนาคตมันจะเป็นยังไงมันจะกลับมาปกติได้ไหม
คือน้องต้องได้ทำการผ่าตัดใหญ่อะค่ะ โดยที่จะต้องผ่าตัดเอาลำไส้ใหญ่ขึ้นมาแทนทางเดินอาหารส่วนบนประมาณ 10 เซนนะคะ
มีหลอดอาหารอุดตันลำไส้เล็กอุดตันแล้วก็ไม่มีรูก้นตั้งแต่แรกเกิดค่ะแล้วก็น้องมีความจำเป็นจะต้องผ่าตัดด่วนเพราะว่าถ้าไม่ผ่าตัดน้องมีโอกาสเสียชีวิตเนื่องจากแก๊สในร่างกายค่อนข้างเยอะ
เด็กที่มีปัญหาด้านศัลยกรรมส่วนใหญ่แล้วนี่ก็อาจจะคลอดก่อนกำหนด แล้วก็น้ำหนักน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะประมาณ 1 กิโล 2 กิโล
ยิ่งตัวเล็กเท่าไหร่ยิ่งยุ่งยากมากขึ้น ก็คือถ้าเป็นเด็กโตมันก็จะคล้ายๆกับการผ่าตัดผู้ใหญ่นะคะ ก็คือสะดวกสบายในการหยิบจับ อวัยวะต่างๆ แต่ยิ่งเล็กลงเราก็ต้องอาศัยเครื่องมือที่ เล็กลงนะคะ เฉพาะทางมากขึ้นให้เหมาะสมกับ ผู้ป่วยแต่ละวัยค่ะ
สถาบันสุขภาพเด็กเราเป็นสถาบันแรกและตอนนี้เป็นสถาบันเดียวที่มีการผ่าตัดส่องกล้องในเด็กรวมถึงการผ่าตัดกล้องในเด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทารกแรกคลอดนั่นหมายความว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเล็กมากครับมากที่สุดที่เรามีอยู่คือขนาด 2.7 มิลลิเมตรคือเล็กกว่าขนาดที่ใหญ่กว่าไม้จิ้มฟันแค่นิดๆหน่อยเท่านั้นเอง ทุกครั้งที่เราทำการผ่าตัดเราได้ทำการเปลี่ยนชีวิตของคนไข้เขามีการเจริญเติบโตขึ้นและเราก็ได้โตไปพร้อมกับคนไข้ด้วยครับ
การที่เด็กๆเหล่านี้ได้รับการผ่าตัดเป็นการมอบชีวิตใหม่ให้แก่เด็กเพื่อให้เขากลับคืนสู่ครอบครัวค่ะ
พอหลังจากผ่าตัดคุณหมอก็ดูแลดีค่ะก็ อาการน้องก็ดีขึ้นค่ะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น
เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ ที่ทำให้น้องได้มีชีวิตใหม่ค่ะ
จากที่เด็กเราไม่รู้ว่าน้องจะสามารถแบบมีชีวิตได้อยู่นานแค่ไหนแต่มีปาฏิหาริย์จากการที่เราได้ผ่าตัดจากทีมแพทย์บุคลากรทำให้น้องเจริญเติบโตมาจนได้ถึงทุกวันนี้ได้เป็นเด็กดีน่ารักสดใสและได้เป็นนักกีฬาในวันนี้ค่ะ
มันเป็นปาฏิหาริย์สำหรับครอบครัวเราเลย ไม่คิดว่าน้องจะกลับมาปกติอะค่ะ อยากขอบคุณค่ะ อยากขอบคุณที่ช่วยดูแลลูกหนู
คุณหมอเก่งเนาะหนึ่งก็ต้องบอกว่าคุณหมอเป็นคนสร้างปาฏิหาริย์ให้น้อง ได้แบบทุกวันนี้